สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์สี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาสวนคือเก่านะครับ มื้อนี้มากันสองคนพี่น้อง มากับแม่บ้านพุ่น กำลังเฮ็ดหยังกินน้อเนาะ มาพักผ่อนอยู่สวนล่ะพี่น้อง วันหยุดวันอาทิตย์ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไส
พูดน่ะ
ก็ เข้าแต่สวนนี่ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนคือเก่า บักพร้าวกำลังออกหน่วยดกดีพี่น้อง ไปไปเบิ่งแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังกินนี่ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงอะพี่น้อง แดด แห้งคือกัน ขออนุญาตกลับกล่องเด้อพี่น้อง นี่บรรยากาศมุมกว้างพี่น้อง หนองสระปลาก็หลายหลาย อืม เมื่อคืนนี่แถวนี้น่าสิฝนตกพี่น้องเบิ่งดินมันซุ่มๆเนาะ อืม เบิ่ง ถ่ายบรรยากาศ สวนแบบ มะพร้าวกำลังออกหน่วยพี่น้อง โอ้ยแต่สะออนแฮงพุ่นน่ะ แต่ละต้น ได้อายุเขาพอดีพี่น้องสี่ปี มันก็ติดแต่สามปีพุ่นละแต่ว่าสี่ปีนี่คือแบบถ้วนๆเลยเนาะเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดโรคตลอดแล้วพี่น้องมานี่ ไปไปเบิ่ง แม่บ้านเฮ็ดหยังกินแหน่ มีหยังมาแหน่มื้อนี้มาสองคนพี่น้อง สองคนแขนๆ
สองคนแขนแขนเลยมื้อนี้
อืมนี่
ย่างกุ้ง
signature นี่ ของแท้พี่น้องของแท้ นี่คือกุ้ง
ย่างกุ้ง
กุ้งเขาเอิ้นกุ้งหยังกุ้งแช่บ๊วยเนาะ
กุ้งแช่บ๊วย
แช่บ๊วยตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ้ยหอม
ตัวใหญ่คักมื้อนี้
หอมหอมหอม อืม อืม ย่างกุ้งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ก่อนสิตำบักหุ่งก็ย่างกุ้งก่อนเนาะ
ย่างกุ้งก่อน
มันจั่งสิได้บ่เซ็ง ครับพี่น้อง กินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อวันอาทิตย์มาสองตายายแขนๆพี่น้องบ่มา พี่น้องค่างานค่าการเนาะซั่น อืม
พี่น้องสิขาดขา
อืม พี่น้องขาด
เลยมามื้อนี้
พี่น้องขาดขามาบ่ได้มาแล้วขาขาดเลย
ขาขาด
ก็เลยต้องมาสองคน
ขาขาด
อืม
อีแก้มบ่มามึงเสียใจได้อแก้ม
บรรยากาศพี่น้อง นี่ นี่มีหยังอีกนี่
ปลาหมึก
อื
ปลาหมึกก่อนพี่น้องเดี๋ยวย่างกุ้งก่อน
มปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกจักโตนี่ครึ่งโลบ่
เออ
โอ้ครึ่งโลกินบ่เบิดดอกสองคนตายาย
บ่หมดจังไดบ่เบิด
อืม กินบ่เบิดก็กินให้เบิดมื้อนี้จั่งใดก็ให้เบิด
แม่หมดเอาเมียบ่ได้
อืมพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่น้อง นั่งเรือเล่นในหนองสาเนาะพี่น้องนี่เรือก็เตรียมไว้แล้ว อืม เอ้ยบรรยากาศนี่พี่น้อง
จ้ะ
มีเรือแล้วตะกี้บ่มีเรือมาที่นี่ซื้อเรือมาแล้วพี่น้องว่าได้พายเล่นน้ำน้องสาเนาะ หาได้กลางลงไอ้ลงกลาง กลางด่างอ่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเตรียมความพร้อมไว้โอ้ยบักพร้าวบ่แม่ แซงนี่มันจักหน่วยเนี่ยอ๋อจะว่า พอตามแต่ยี่สิบห้าหน่วยน่ะ
หนึ่ง
เนี่ย
สองสามสี่ห้าหกโอ้สิบห้าประมาณสิบห้า
สิบห้าหน่วย อืมเนี่ยพี่น้อง บักพร้าว
ทลายหนึ่งมัน
ถ้าไร่หนึ่งเนี่ยก็ประมาณยี่สิบลูกนะ สิบห้าลูกนี่ถือว่าดกนะพี่น้อง แต่ว่าจริงๆแล้วบักพร้าว ทลายนี่มันต้องนั่งมันต้องนั่งอ่าก้านมันพี่น้อง แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมเอาแมคโครมาขุดเนาะ แมคโครเวียงถือการมัน หักแล้วก็ต้องตัดออกมันก็แห้งมันก็เลยเฮ็ดให้รับน้ำหนักบ่ไหวก็เฮ็ดให้บักพร้าวมัน แขนอ่อนต้นเตี้ยนี่แหละพี่น้องนี่
ที่จริงที่จริงเอาแนวมาค้ำได้บ่
นี่ ค้ำได้
ค้ำมันให้มันมัน
อืมนี่ หามันหนักเกินนี่กันบักพร้าวแก่ในน้ำเต็มที่นี่ต้นนี้แก่แล้วล่ะเที่ยวหน้าต้องประมาณวันที่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่เพิ่นสิเข้ามาเก็บพี่น้อง หามันบ่ลดขวนก่อนหรือว่ามันบ่หลุดทลายหล่นมาก่อนนี่ก็สิโอเค ก็ยังโชคดีว่ามันบ่ค่อยดกเนาะให้มันดกถึงยี่สิบลูกขึ้นนี่ ขาดลงแน่นอนพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีแนวนั่ง นี่ มันบ่มีแนวนั่งเพราะว่ารถแมคโครมัน อ่าตัดก้านเขาแล้วก็มันก็เฮ็ดให้ก้านมันแห้งหลุดไปเลยนี่ปกติมันต้องนั่ง มันต้องนั่งแบบนี้พี่น้องนี่นี่มันต้องนั่งนะ หรือมันต้องมี มันต้องมีก้านมันมันออกมามันสิมานั่งก้านแบบนี้เวลา ลูกมันแก่ๆจัดนี่มันก็สิเฮ็ดให้บ่หล่นบ่ไอ้บ่บ่แขนลงมาแบบนี้นะพี่น้องบ่หลุดลงมาแบบนี้ นี่ว่าถือว่ามันยังต่ำมันยังดีอยู่ค่ะมันสูงกว่านี้ มันสิหล่น ที่สูงกว่านี้ก็สิหนักไปกว่านี้อีกพี่น้องเพราะมันอยู่สูงเนาะ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ต้นหนึ่ง นี่ ตามหลักแล้ว แซงนี่ มันต้องนั่งมันต้องนั่งงานี่ถ้ามันหักพี่น้องแมคโครเฮ็ดมันหักมันก็เลย มันก็เลย รับน้ำหนักบ่ได้มันก็เลยหลุดออกมานี่นี่แซงหนึ่ง แซงนี่ก็บ่บ่มีบ่มีงารับบ่มีการรับ นี่ ก็ภาวนาบ่ให้มันหลุดนะพี่น้องบ่ให้มันขาดลงไว้ไง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนสิ ได้กินข้าวนำกันนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสวนบักพร้าวไปพลางๆก่อนนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ขนาดแค่ว่าจักหน่วยนี่ สามหน่วยนี่เลยพี่น้องนี่ อีสี่หน่วย สี่หน่วยก้านมันเห็นบ่นี่ อืม มันสิหลุดแล้วพี่น้องนี่เบิ่งนั่นอืม มันสิฉีกออกแล้วเพราะว่ามันหนักมันหนักหน่วยมันมันบ่มีการนั่งเนาะ นี่มันบ่มีการนั่งคือคือแซงนี่ นี่แซงนี่มันยังพอมีการรองรับอยู่ การนี่คือนี่คือการนี่แหละพี่น้องที่มันนั่งอยู่นี่แต่ว่าแมคโครเวียงมันหัก พอหักปุ๊บเราก็ต้องตัดถิ่มแม่นบ่ ตัดปลายถิ่มมาทีนี้ ตัดปลายกันมันก็แห้งแห้งมันก็เลยรับน้ำหนักบ่ไหวตัวนี้ก็สิคูออกพี่น้องนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้มะพร้าวเสียหายเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดสวน ส่วนน้ำส่วนในเนี่ยก็โอ้ยมีตลอดพี่น้องสะออน ปลาปือบอนบุบบับบุบบับอยู่ในคลอง บ่ได้เลี้ยงหรอกพี่น้องบ่มีคนมาเฝ้า คันมีคนมาเฝ้าก็สิเลี้ยงสิ อ่า ปลาได้กินได้ขายเบิดแล้วพี่น้องคลองมันมีน้ำมีตลอดเบิดปีเบิดชาติเนาะ พี่น้องเบิ่ง อืมไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วเอาใส่อีกนิดหนึ่งเหลือสองตัวหนึ่งใส่มันเบิดเออ มันจะได้สุกที่เดียวกันมานี่ก็จะได้ย่างปลาหมึกนะ อืม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างปลาหมึกกันเดี๋ยวรอกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ
เออมันจะไม่ไหม้อะ
นี่พี่น้องกุ้งสุกเรียบร้อย ขณะนี้ก็กำลัง ย่างปลาหมึกพี่น้องโอ้ยเหลียงหุยนี่บ่ได้ใส่ซอสใส่หยังเลยพี่น้องเหลียงโดยธรรมชาติ อืม สุดยอดเลย บรรยากาศลม พัด เย็นสบายพี่น้องอยู่สวน วันนี้มาสองตายาย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อย รอปลาหมึกสุกก่อนจั่งสิตำ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศทุกช่วงทุกช็อต ไว้ท่าเบิ่งอะพี่น้อง หลายปีไปก็สิได้มาย้อนเบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็สิหาบ่มีแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิมะพร้าวสิต้นใหญ่ไปเรื่อยเนาะ มะพร้าวที่เตี้ยนี่นั่งเบิ่งนี่ เพียงไอ้หัวเข่านี่ก็ได้ ได้หน่วยอะพี่น้อง บ่นั้นพอเพียงแอวอยู่เด้ หน่วยสิตั้งดินอยู่ ก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศไว้พี่น้อง อ่าปีสิบปีไปต้นสูงเด้บัดนี้ ต้องขึ้นเอาเด้บัดนี้ต้องปีนนะพี่น้อง สภาพแบบนี้สิก็สิบ่เห็นอีกแล้ว
นะอันนี้เหรอหมดนี่
บรรยากาศ ได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ได้ถ่ายเบิ่งยามหลายปีไปโอ้ยเพิ่นเบิ่งลมเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่งลมนะ อืม อืม บรรยากาศเพิ่นปลาก็ยุบยับยุบยับอยู่พี่น้องปลาในบ่อโอ้ยสะออน บ่ได้เลี้ยงเลยมันมาเองพุ่นน่ะมันมาไข่มาหยังเองพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำยุบยับเนี่ยมีแต่อั่น ปลาเด้อพี่น้องนะ มันขึ้นมากินอั่น ใบบัวแหน่ขึ้นมาเล่นอยู่เทิงผิวน้ำนั้นยุบยับยุบยับพี่น้อง แต่ปลาเด้ปลานิล บ่ได้ปล่อยมันมาเองตามธรรมชาติ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ลมเย็นสบายเลยมื้อนี้มาสองตายายจะมันคักแขนคักคัก กุ้งเครื่องกิโล ปลาหมึก เกิงโลเอากินลงไป เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้อง
ลม
ผมอยู่ดอก อ่าพี่น้องมาที่นี่ปลาหมึกสุกแล้วอู้หอนหอมหอมพี่น้องกินมือนะเนี่ย
แซ่บ
อืม อืมอืมน้อง
อืม
อืม
แซ่บปะ น้อยละ
อืม ปลาหมึกมันไม่ไหม้พี่น้อง อยู่มาจาก แถวมาใช่อืมมันเดือดแล้ว
อืมใส่จานเลย
หมด อืม บรรยากาศ สุดยอด น้องเอ้ย มาสองตายายเห็นแขน
โอ้โห
มันห้วนพี่น้อง
มันห่อนนะ ไอ้ซับแห้งเลยมั้ย
อืมนะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เอาโอ้ย
เอา
อืม
จุบไปหน่อย
อืม
อืม
ถูกแล้ว หาแซ่บ
อืม ตามมงกันแล้วคนพี่น้องนี่ อืม กินกันนะพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์วันอาทิตย์เหมือนวันอาทิตย์ที่สี่ มกรา
เก็บ
แล้วก็กรกฎาเข้าสวนสองตายาย กุ้ง กุ้งไอ้แค่บวยตัวใหญ่พี่น้อง พอแล้วมั้ง ตำมุงเลย
โอ้โห ต้องปลาย ข้าวหิวข้าว
เศร้า กล้วยกับขนมปัง อด
กินฝรั่ง
อดเปรี้ยวไว้กินหวานพี่น้องอยากของแซ่บๆก็ต้อง อดไปหน่อย
เอาจานถาดออกไปเอาจานออกไปบัดนี้ พูดเอาลงไปข้างล่างพุ่นละ ไว้นั่นน่ะ
อืม ว้าย แซ่บๆกันพี่น้องแซ่บๆที่บ่ขี้อึดใจพี่น้อง
นิดเดียว หันมาทางพี่
เอา กลับกล้องพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทำมา
โอ้หมด
นี่พี่น้อง
มีปลาใต้ถูกไหม
เฮ็ดคือแท้
ใส่ใส่ใส่หลายมันว่า
โอ้ยแม่แอนนะแม่เอาเอากุ้งมาไว้ในแมงวันตอม เอาเขามาตั้งข้างหน้าจากเลยตัว
อย่าหมดไหม
นั่นละ หมดเร็วแท้ๆหมดขั้น กินก่อนคนพี่น้องคนนั่งหิวอยู่ อืม บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ตลาดตลาดพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบรรยากาศทุกช็อตทุกกันก็เลยต้อง อันนั้น เอา ขี้เคี้ยวลง
เดี๋ยวห่างมาจากบ้านเรียบร้อย
เหยาะๆก็เอาขึ้นมาตอนนี้มัน หอม แค่นี้ก็หอมแล้วพี่น้อง อืม อดบ่ได้ชิมก่อน อืม
เอาไปเอาอันเอาเอาซ้อนนั่นมา
น้ำมะขามอืมครบสูตร
ใส่น้ำมะขามไม่นอนมันจังผสมหลาย
อืม
เอาลงไปของเราของเจ้านะตั้งไว้ กินข้าว ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ปลาแดก หุงกับปลาตะวันเรียบร้อยพี่น้องเตรียมมาเลย มื้อนี้
เดี๋ยวมาก็
ทีมงานบ่มา ก็ต้องเตรียมมาพร้อมเรียบร้อย มันสิช้ากำลังหิว อืมใส่เบิดเลยดิ
เออ เออเอา
เอาเอาปลาแดกใส่จักหน่อยแหน่ จางก็บ่แซ่บเด้อ งูมันหลาย โอเค เอาพี่น้องทีนี้ ยั่วแล้วก็เป็นการใส่ได้เลยล่ะ ฟังกินน่ะไปดมกินแล้วหอมเฮียนๆแล้ว เบิ่งสีสันพี่น้อง อืมของแท้ ต้นตำรับ จากร้อยเอ็ด ลาบกับลาบร้อยเอ็ดตำหุงกับตำหุงร้อยเอ็ดตัวที่เข้ากันคัก นี่ของแท้เลย ตำหุงร้อยเอ็ด กับปลาหมึกปลาหมึกมหาชัยพี่น้องสดๆอืมอดบ่ได้เห็นแล้วอดบ่ได้อ่ะซิมจักหน่อยก่อนพี่น้อง อืม
อืมไป
อืม มันขอบรรยากาศ
ชิมกัน
อยู่สวน อืม เป็นไง โอเคแล้ว มะนาวบ่ใส่บ่ แค่น้ำมะขามอย่างเดียว
อย่างเดียว
อืมสูตรเด็ดเนาะ
ไอ้มันดำงามสมแฮง
อืม อุ้ยปลากระบอนบุมบอมบอมบอมอยู่พี่น้อง
อืม
อืมโอเค
ทำให้แซ่บแล้ว
เอาหาลงมานี่
หวานนี่ใช่ปะ อ่ะ ครับ
อืมเรียบร้อยพี่น้อง อืม ไม่กินไม่กินกลับพี่น้อง สองตายายคือคักอยู่เนี่ยแท้ กินเบิดบ่เนี่ย อืม ขออนุญาตกลับกล่องเลยพี่น้องเด้อ
เอาเอาเอาไปท้องไปเอา ไอ้ซุ้มมันเดียวลงไปข้างล่าง
นี่คือ
โอ้ของกินหลายคักพี่น้องมื้อนี้เฮ้ยหมด
นี่คือว่า เอาเอาเอาอันนี้ก็บ่ออกใส่นี่นี่ เอาออก
ใส่
ใส่นี่นี่ละ เอาออกจากน้ำหมดเออใส่ก็ได้ก็ได้เอา มาพี่น้องมานี่เรียบร้อย
โอ้ย
กินข้าวนำกันครับ
กินข้าวปลาพี่น้อง
อืม พี่น้องเห็นบ่น้อเนาะ
ไปตั้ง เอามาซูมใกล้ๆไป ไอ้มันยิงปิ้งย่างลงหุ่นเด้ ปิ้งลงเงิน เอ้ย ยังแม่ง นี่อย่างก็ เออมองเห็นหัวคนเด้ อาหารเลือดเลือด เจ้าอะไรสุดนี่อย่าง
ยูทูบ
เฮ้ยสุด สองคนนะ
มาพี่น้องมานี่ มาน้ำกัน เรียบร้อย อืม ขึ้นสนนะ พี่น้องมา สองตายายตำบักหุ่ง โอ้ยดู อืม
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง เป็นไง
ไม่ได้ ใส่ไหมพี่น้อง ด้วยขึ้นจังหย่ำเด้อ ไม่
มันก็เกิดขี้ข้าน
ไม่มีปัญหา เครื่อง กล้องบ่ดี กล้องมันล้นดู เฮ็ดให้ ไม่บ่ดัง แต่มันได้ใส่ไม้นี่เอ้ย แซ่บกว่านี้พี่น้อง อืม สดๆพี่น้อง
อืม
เนื้อขาว นั่นกามลงบ่ ตามมันกิน
อืมหมดสี
นะ กุ้งมันไม่อยากแห้งอะไรวะมันก็เลยเหนียวเหนียวนี่ บอกง่าย แห้งน้อยนี่
เอายังกินยัง มันก็หมดขึ้น
อืม หนูว่าหมาพี่น้อง อืม อืมปลา
อืม
บรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้องอาทิตย์ก็ได้ มาสองคนแขนออก แขนอันตั้น
อืม มามา ให้ไปหน้า
อืมสดๆ
มากินลำหลายมื้อแล้ว
ทั้งหิวทั้งแซ่บพี่น้อง
เอาเช้า
ข้าวเช้าบ่ได้กิน ข้าวเช้ากินขนมปังกับกล้วย
กินข้าวบ่าย
เที่ยสิมาฮอดสวน มันต้องอย่างมันต้องแห้งเลยอย่างนึงเนาะ เปลือกมันมาหลุด อืมน่ากินไง มือ
เอากะละมังเปียกมาใส่เปียกมัน กะละมัง ต้องเทลงเดียว โอ้ หมดเนี่ยอืม พักเก็บอืม อืม ได้กิน อืม
มาเนาะ มา มาเนาะ เดี๋ยวปิดคลิป อืมครับ
โอ้ยหมด
ขออนุญาตกินข้าวกับพี่น้อง ให้คุณหลุมเท่าไหร่
ปีนบับลงอันมึง <laughs> เอาเอา
กินข้าวแล้วลงเรียนน้ำพี่น้อง น้ำเลิกได้นี่ บ่หัวเย็นมือเด้
บ่เย็นดอกหม้องหันน่ะ
ฮะ
หม้องหันมันบ่เลิก
เว้ย
บักอัน
ว่าท่านหวดอยู่พุ่นอ่ะ
เอาบักอันมันก็ยังเพียงเอิกมันนึง
เอิกจังไหน
มื้อนั้นบักอันอิหยังมันมันโดดลงมาเล่นกลางอะ
เว้ยมันไปบอกมันยืนลง สวมหัวยืนมือยืนบ่เห็นมือมันเนาะ มันลอยมันกับมันลอยกับเพียงเอิกมันเนาะ
บ่มันมันมันมานี่เพียงเอิกกันนี่มันเนี่ยป้า
เอามันลอยอยู่เนาะมันลอยลอยไหม
บ่บ่
เลิกยังได้นี่ขุดไปสามเมตรมันบ่ลึกสิทำไรคนมันเมตรกว่าๆเอง ไอ้พี่น้อง
<laughs> ลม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 
มาเห็น กินข้าวปลา หลังจากกินข้าวแล้วก็ ลงไว้พายเรือเล่นพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่ายช่วงที่ออก
เดี๋ยวดอกบัวดึงดอกบัวกันนะเป็นไดบัวได้
ลมตก อากาศเย็นๆพี่น้องบดๆบ่ฮ้อนดอก
เปียวบัวเปียวดอกบัวเอ้ย ดอกบัวกันนะมัน
บัวน่ะมันบัวขาวมันบัวแดง
บัวขาวมันเด่นมันเส้นบ่ค่อยใหญ่วะ
มัน มันแข็งเลย
เอาดึงขึ้นเบิ่งดึงขึ้นเบิ่งอะนะ
บัวแดง
มองเนี่ยแล้วมันลึกอะ
มันมาขุดไม้ได้มั้งไม้โค้มาขุดตรงไหนเลย
ไอ้ที่ว่าเหรอ
พี่น้อง เอาได้บ่นี่
เอาเอาเอา ปีนบาบลงหันกูเอาบ่ขึ้นเด้อ
อึ๊บ
โอ้ยมันดิความ
โอ้ยมันก็
โอ้ยข่อยยะเจ้าก็ดันทางพุ่นไว้ดี
มันเลิกอยู่ได้นี่เดียวมันอยู่ดิ
ว่าเอาว่าเอาดอกไปไปหา
ยางเบิงยางเบิงพูดอะ
มันก็แม่นอยู่หม้องเหนียวขุดไหม
แสดงว่าแสดงว่าบัวนี่ก็ยาวด้วยนี่
ยาวนั่นแหละเขาขุด
นี่นะ เสียมยาวท่านนี่บ่ไอ้ไฟพายยาวคือเม็ดบ่ความบ่บ่บ่ต้องหอด มันเลิกเด้แต่ว่ามันตื้นติสาร สามเมตรเนาะ
บ่ทางพุ่นแหม
ฮะ
ทางพุ่นมันบ่เลิกมันตื้นแล้ว
เลิก เลิกเลิกเลิกบักกันนะมันลอยลอยคออยู่เนาะ ปล่อยมันมุดอยู่หม่องนั่นมันนึง ตัวหัวเย็นมือเนาะ
มันนั่นมื้อนั้นมันลงมาล้างตัวนะเพียงเอิกมันว่าจั่งซี้แหม
มันแม่นเดี๋ยวอยู่ริมๆพุ่น
เออเพียงคอมันว่าจั่งซี้
มันอยู่ริมๆพุ่น โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศแบบ
เอาเอาเจ้าก็ไปพุ่นที่ไปหมองเอาเก็บมา
เออ
หมองหมองเอาเรือเก็บมา
ภาพบรรยากาศมื้อนี้ไว้ซ้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เอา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 
มื้อหน้า คลิปหน้าพ้อกันไหมเบิ่งผมสิขึ้นได้บ่นี่
เอาเอา
ตึ๊บ ขึ้นได้บ่พี่น้อง
เดี๋ยวสิขึ้นจั่งใดเอ้ย มันสิปีนแล้ว
ปีนดอก
เอาเอาปีนแล้วเอาปีนแล้วเอาเอาเอา
นี่ปีน
อันนี้นี่นี่นี่อ้าวไปพุ่นน่ะ
พี่น้องมันจะปีนบ่เด้อ
โอ้ย มันต้องโอ้ตาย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 
เออ เออ
มันต้องมีไม้ไม้ไม้สักอยู่นี่อันหนึ่งเวลานั้นเขาเอาเรือผูกไว้แล้วก็อั่น
เออ
เอาเจ้าจับบัดน่ะ
เกือบเกือบบ่รอดพี่น้อง โอ้เล่นกับไผบ่เล่นเว้ย เล่นกับ อ่า ให้มาให้เบิ่งคนดี ภาษาน้ำซ้ำนี่ถ้าบึงเลิกกว่านี่ก็ลงมาแล้วพี่น้อง
อืม อย่าคุยอย่าคุย
บึงมัน บึง แถวบันสว่างแถวอันนั้น บึงโดนนี่เลิกทำใดน้ำบ่บกเที่ยนี่ผ่านมาแล้วภาษายังภาษาซ้ำนี่ เนาะพี่น้อง แต่ทำทาไปสำหรับพี่น้องเอ้ย สัญญาณบ่กล้าลงดอกน้ำสูงน้ำเลิกสามเมตรโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี่พี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
จะได้เก็บบ่ข้าวมัน เออให้มันกินใบหยัง
เนี่ย
โอ้ยกูอยากมีเบ็ดมาซิดเด้ แม่ง